ประเด็นเศรษฐกิจเรื่องของปากท้องเช้านี้มาชวนคุณผู้ชมสำรวจปัญหาหนี้กันนะคะ อาจจะเป็นหนี้ของตัวเอง หรือว่าเป็นหนี้ของคนรอบข้าง มาร่วมสำรวจด้วยกัน แล้วก็แก้ปัญหาไปด้วยกันนะคะ มาดูว่าหนี้ที่เราเป็นเนี่ยเข้าข่ายเป็นหนี้เรื้อรัง จากการใช้บัตรกดเงินสด แล้วก็กำลังจะจ่ายไม่ไหวหรือเปล่านะคะ เรื่องนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยกำลังจะมีมาตรการใหม่เพื่อช่วยคนกลุ่มนี้ค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นมาดูคำว่า หนี้เรื้อรังกันก่อน นิยามกลุ่มหนี้เรื้อรังก็คือกลุ่มที่ไม่เป็นหนี้เสีย และจ่ายดอกเบี้ยมากกว่าเงินต้นมานานนะคะ ถามว่านานในที่นี้เนี่ยนานขนาดไหน คำว่านานเนี่ยแบ่งเป็นสองกลุ่มคุณผู้ชม กลุ่มแรกคือจ่ายดอกรวมมากกว่าเงินต้นมาสามปี แต่ยังไม่เกินห้าปี ลักษณะนี้เข้าข่ายว่าเริ่มมีปัญหาเรื้อรัง กับอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ ที่เรียกว่าเป็นหนี้เรื้อรังก็คือจ่ายดอกเกินต้นมาเกินห้าปีละ จ่ายแต่ดอกเนี่ยต้นยังไม่ขยับไปไหนเลยนะคะ
ครับ <chuckles>
และต้องเป็นผู้ที่รายได้ต่อเดือนน้อยกว่า สองหมื่น บาทสำหรับลูกหนี้สถาบันการเงินและบริษัทกลุ่มธุรกิจทางการเงิน หรือน้อยกว่า หนึ่งหมื่น บาทสำหรับลูกหนี้นอนแบงค์ค่ะ แต่ว่าตั้งแต่หนึ่งเมษายนนี้เป็นต้นไป ลูกหนี้ทั้งสองกลุ่มนี้จะได้รับการแจ้งเตือน ไม่ว่าจะช่องทางใดที่คุณแจ้งเจ้าหนี้เอาไว้ เพื่อให้ร่วมมาตรการแก้หนี้เรื้อรัง หนึ่ง เมษายน เช็คข้อความ เอส เอ็ม เอส ด้วยหรือว่า Inbox หรือว่าใดๆก็แล้วแต่เมลนะคะ
ครับ
ก็จะมีข้อความแจ้งเตือนว่าให้มาร่วมมาตรการแก้หนี้เรื้อรัง แต่ว่ากลุ่มที่สอง กลุ่มหนี้เรื้อรัง คือเป้าหมายเจ้าหนี้สถาบันการเงินทั้งแบงก์และนอนแบงก์ภายใต้การกำกับของแบงก์ชาติ จะต้องเสนอให้ลูกหนี้เปลี่ยนประเภทสินเชื่อ เพื่อปิดจบหนี้ให้ได้ภายใน ห้า ปี จากเดิมอาจต้องจ่ายดอกเบี้ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แต่ถ้าหากว่ามาเข้าร่วมมาตรการนี้ อัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงที่ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี คุณจ่ายในเรทนี้เท่านั้นนะคะ
ครับ
โดยคุณ อรมนจันทพันธ์ผู้อำนวยการฝ่ายคุ้มครอง และตรวจสอบบริการทางการเงิน ธนาคารแห่งประเทศไทยอธิบายนะคะว่าปัญหาของลูกหนี้บัตรเงินสด โดยเฉพาะกลุ่มที่จ่ายขั้นต่ำมีความเสี่ยงมากนะคะ เพราะว่าจ่ายเท่าไหร่ก็ปิดจบไม่ได้ เนื่องจากว่าอัตราดอกเบี้ยมันสูง และจำนวนเงินที่ต้องจ่ายในปัจจุบันก็เป็นดอกเบี้ยไปแล้วถึง สองในสาม แบงก์ชาตินะยกตัวอย่างให้เห็นชัดเจนนะคะอ่ะอย่างถ้าหากว่าจ่ายแบบเดิมต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆ คุณก็อาจจะต้องใช้เวลามากกว่า สิบแปด ปี
อืม
เพื่อปิดหนี้เงินต้นในจำนวน หนึ่ หมื่นห้าพัน บาท เงินต้น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่ว่าจ่ายแบบอัตราขั้นต่ำอ่ะ
ครับ
จ่ายแค่ดอกอ่ะ ต้องใช้เวลาถึง สิบแปด ปี แต่ถ้าเข้าร่วมมาตรการนี้อาจใช้เวลาสูงสุดเพียงแค่ แปด ปีครึ่งก็ได้ นี่ยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆนะคะว่าทำไมอยากให้เข้าร่วม
อืม
มาตรการนี้
ครับ
ซึ่งทางแบงก์ชาติก็ยืนยันว่าได้ไปคุยกับทางเจ้าหน้าที่ทั้งกลุ่มแบงก์และนอนแบงก์ในกำกับแล้วนะคะว่าก็ต้องรวบรวมข้อมูลลูกหนี้กลุ่มนี้ส่งให้แบงก์ชาติภายในเดือนเมษายน และเจ้าหนี้ก็ต้องเสนอมาตรการนี้ให้ลูกหนี้ทุกรายที่เข้าข่ายเป็นหนี้เรื้อรัง เพราะฉะนั้น เจ้าหนี้ก็ต้องไปสำรวจลูกหนี้ตัวเองว่าคนไหนที่เข้าข่ายหนี้เรื้อรัง
ครับ
แล้วก็ส่งข้อมูลให้แบงก์ชาติ ถ้าหากว่าฝ่าฝืนจะมีมาตรการทางกฎหมายนะคะถ้าหากว่าเจ้าหนี้ไม่ทำเนี่ย
อืม ครับ
อ่ะอันนี้เนี่ยเป็นการบังคับเลยว่าเจ้าหนี้ต้องช่วยลูกหนี้ด้วย นอกจากนี้ผู้บริหารแบงก์ชาติยังไปคุยกับผู้บริหารสถาบันการเงินด้วย เพื่อให้แน่ใจว่าจะดำเนินมาตรการนี้ได้สำเร็จ แม้ว่าเจ้าหนี้อาจจะเสียประโยชน์จากรายได้ดอกเบี้ยที่ลดลงไป แต่แบงก์ชาติก็พยายามอธิบายให้ทางเจ้าหนี้ที่เป็นสถาบันการเงินหรือว่านอนแบงก์เนี่ยเข้าใจว่าในระยะยาวจะเป็นผลดีกับทุกฝ่ายแน่นอน เมื่อลูกหนี้เขาหมดหนี้เขาลืมตาอ้าปากได้ เขาสามารถที่จะหารายได้ไปประกอบอาชีพ เขาก็มาขอสินเชื่อใหม่อยู่แล้วอืมไม่ต้องไปห่วงเรื่องไอ้ดอกเบี้ยที่อยากจะได้ต่อเนี่ยค่ะ
อืมใช่ครับคือ คือถ้าเกิดมองกันจริง ๆ แล้วเนี่ย เงินที่ถูกกดออกมาจากบัตรกดเงินสดเนี่ยยอดมันอาจจะไม่ได้สูงมากนะ
ค่ะ
แล้วคนที่ไปกดออกมาเองอาจจะรู้สึกว่า อ่ะ จ่ายขั้นต่ำก็ได้มันไม่เท่าไหร่ต่อเดือนนะเนี่ย
ค่ะ อืม
แต่พอดูกันถ้าเกิดเทียบตัวเลขอย่างที่พี่อุ๊บอิ๊บเรียนคุณผู้ชมไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
ค่ะ
หมื่นห้าพัน เนี่ยผ่อนไปผ่อนมาสิบกว่าปีนะครับ
สิบแปด ปีอะค่ะ
อืม
อ่า
ไป